กระยางจ๋าแล้วกวางมันข้ามไปบนเกาะได้ไงวะน่ะเดินขวางหน้ารถเซิร์ชนี่น่าเอ็นดูมากตัวเนี้ยน้องน่ารักโอ้ น่ากลัวมากเปิดประตูไฟฟ้าไว้แล้วค่ะเขาเคยสัตว์อะไรห้ามเปิดกระจกนะคะสัตว์ดุร้ายครับพวกเสือสิงโตมาแล้วค่ะสิงโตตัวแรกโอ้ดูคุณผู้ชมมีแผงคอนี่คือตัวผู้นะคะนี่เป็นตัวเมียนี่น่าจะเป็นจ่าฝูงแล้วคุณผู้ชมโหนอนแผ่เลยให้ feel กำนันผู้ใหญ่บ้านเจอแล้วค่ะเสือนี่เสือ คุณผู้ชมเสือเบงกอลไม่น่าเชื่อเสือเข้ามาในรถได้นะคะมีแช่อ่างออนเซ็นซะด้วยแมวฮิปโปค่ะดำน้ำอยู่เป็นเกาะเลยนกกระจกเทศค่ะ ปอกปอกหวัดดีจอดหวัดดีจอดใครทำชานมไข่มุกหกตรงนั้นน่ะมียักษ์หลังแดงค่ะโอ้ โอ้เข้ามารีนปาร์คต่อค่ะดูกว้างมากนกแก้วมาโคค่ะ ว้าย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 อย่ากัดกัน ร้านไอติมนกแก้วด้วยนะคะสั่งไอติมจ้าติดปีกด้วย